เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้พบกับผมเปาโลคนเดิมคนดีคนนี้นี่เองนะครับผมนะโอเควันนี้ผมจะมาเล่น Lucky Neko คลิปที่แล้ว มันเอาเรื่องคลิปนี้ก็ต้องจัดต่อครับผมมาครับผม รอบนี้ผมจะมาลองซื้อฟรีสปินดูนะซื้อฟรีเกม ซื้อฟรีเกมแมวจะเป็นยังไงฮะ bet สามสิบซื้อไป สองพันสองร้อย เดี๋ยวเราซื้อ bet ยี่สิบละกันนะฮะ bet ยี่สิบซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย โอเคครับผมเรามี สามพันห้าร้อย ก็ถือว่า ไม่ได้แย่ไม้นี้ไปครับผมไปลองกันเลยฮะ โอเคครับผมซื้อไปไม้แรกไม้แรกไม้แรกก็มาสี่ตัวครับผมโอเคกลาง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  เหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะตอนนี้เหมือนเดิมนะตัวคูณตัวคูณมาแล้วครับผมแต่ยังไม่จ่ายนะฮะ โอเคจ่ายมาเป็น J ครับผมโบไป โอเค แล้วจ่ายเป็นซูชิต่อโอเค J ล่วงไหม J ไม่ล่วงแต่ K ล่วงอย่างนี้ก็สวยเนี่ย โอเค โอเครู้เรื่องฮะรู้เรื่องคูณแปดไป คูณแปดไปโอเคจ่ายเป็น J ดอกนี้อือ โอเคซูชิมามี Y มี Y อย่างนี้ เค คิว ไหลต่ออือสวยงามฮะสวยงามแล้วเป็นซูชิโอ้โหแต่ตัวคูณยังไม่มาแบบเยอะๆนะฮะ เราต้องรอตัวคูณอีกสักหน่อยฮะ มาแล้วครับผมตัวคูณมาแล้วครับผมคูณสิบสี่ไปดิ คูณสิบสี่ไปแล้วซูชิมาแบบนี้โบไป หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ได้หมดถ้าสดชื่นนะได้หมดถ้าโฉโฉโฉทุย ได้หมดถ้าสดชื่น ของจริงฮะ Lucky Neko ซื้อฟรีเกมก็แตกนะ คลิปที่แล้วผมหมุนเป็นธรรมดาก็แตกนะแล้วมาอีกแล้วคูณสิบหกไปแล้วฮะ ไหลต่อครับผมโอเค อือ คูณสิบหกตอนนี้เรามีกำไรนะฮะเราซื้อไปพันห้าแล้วแมวมาต่อโอ้โห เหลืองทองอร่ามนะฮะเหลืองทองอร่ามเพราะแมวมาอย่างนั้นอือโอเคอืมแต่ไม่ไหลต่อฮะ ยังไม่ไหลต่อนะเหลือสองรอบกับคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ว่าไงว่าวไปหนึ่งรอบติดหนึ่งรอบติดสองรอบติดครับผมโอเค โอเครู้เรื่องฮะรู้เรื่องได้มา สองพันหกร้อย ถือว่ามีกำไรนะไม่ได้ขาดทุนนี่ครับผมนะ โอเคมาไม้นี้ต่อเลยฮะไม้พันห้าไปต่อครับผมโอเครอบนี้ห้าตัวมาสิบสองรอบฟรีเกมฮะสิบสองรอบฟรีสปินนะมาดูกันนะสิบสองรอบแล้วแมวมาตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้ก็สวยฮะคูณสิบไปแล้วครับผม คูณสิบไปแล้วแล้วคูณสิบสองมาครับผมแต่ยังไม่จ่าย คูณจังตังไม่จ่ายโอ้โหจ่ายมาแล้วหกบาทนะครับผมโอเค อือหือ ถามจริงแล้วตัวคูณมาดีเกินฮะ ตัวคูณมาดีเกิน โอ้โหแต่ไม่ไหลอ่ะไม่ไหลเลย อืมรอบนี้ไม้นี้ไม่ไหลฮะโอ้โหดูแมวครับผมคูณยี่สิบสี่ไปดิ คูณจังตังไม่จ่าย คูณจังตังไม่จ่ายเรียบร้อยฮะว่าวไปสองทีติดโอ้โหแล้วแมวมาต่ออีกแล้วคูณยี่สิบแปดไปแล้วฮะเหลือสองรอบ free game จ่ายเป็นพัดมาโอเคสี่ร้อยอืมแต่โอเคไหลต่อไหลต่อเป็น K แน่นอน เค เอ มาหมดครับผมโอ้โหสวยมี Y ดอกนี้มี Y ดอกนี้เต็มแผงไปดิคูณสามสิบโบไป สองพัน โอ้โหสวยงามครับผมตายยากจริงๆนี่คือ Lucky Neko นะฮะโอ้โหแล้วฟรีในฟรีก็จะมาฟรีในฟรีก็จะมาถามจริงถามจริงมาหมดอืมมาหมดถ้าสดชื่นนะครับผมดอกนี้ก็มีกำไรฮะ big win ไป สามพันเจ็ดร้อย นะเมื่อกี้นะ โอ้โหของจริงเนี่ยเกือบตายเกือบไม่รอด โอ้มันจ่ายทุกไม้จริงๆนะ Lucky Neko วันนี้จ่ายทุกไม้จริงเมื่อวานนี้ก็จ่ายทุกไม้นะมีกำไรทุกไม้เลยเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet ไป ไป bet ห้าสิบ bet สี่สิบ bet สี่สิบ สามพันนะไม้นี้น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วฮะไปลองดูกันนะไม้สามพัน โอเคฮะไปเลยครับผมดูกี่ตัวอื้อหือสี่ตัวกลางๆนะครับผมนะสิบรอบ free spin เมื่อกี้ถ้าไม่ได้สิบสองรอบน่าจะเจ๊งนะเพราะมันมาตอนสองรอบสุดท้ายพอดีอะ โอเคดอกนี้แล้วจ่ายแล้วตัวคูณมาด้วยฮะ โอเคแต่ไม่ไหลต่อนะ แต่ไม่ไหลต่อแล้วมีตัวคูณมาอย่างนี้แล้วคูณสิบสองไปแล้วฮะ คูณสิบสองไปแล้วแล้วมาอีกครับผมตัวคูณมาอีกครับผมคูณสิบหกไปดิคูณสิบหกคูณสิบแปดไปดิโอ้โหคูณอย่างเยอะฮะคูณอย่างเยอะนี่ไงคูณมาอีกแล้วโอ้โหคูณยี่สิบสองไปแล้วอะแต่ยังไม่จ่ายเลย ถามจริงมาแล้วครับผมดอกนี้คูณยี่สิบสี่ไปพันหนึ่ง พันหนึ่งร้อยโอ้โหแต่ไม่ไหลต่อว่ะ เหลือสองรอบนะสองรอบเราจะรอดไหม สามพันนะเราซื้อไปสามพัน โอเคตัวคูณมาอย่างเยอะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายขอจ่ายหน่อยขอจ่ายหน่อยจ่ายมาเป็นซูชิโอเคไหลต่อไหมไหลต่อไหมโอ้โหจบไม้นี้เจ๊งฮะไม้สามพันแม่งเจ๊งว่ะทุกคน โอ้โห น่าเสียดายฮะ เมื่อกี้ตัวคูณก็เยอะมากเลยนะ ตัวคูณเยอะมากนะ แต่มันไม่จ่ายฮะเดี๋ยวเราลด bet ลงไปซื้อ bet bet ยี่สิบ bet ยี่สิบเหมือนเดิมดีกว่าฮะ ไม้นี้ไม้สุดท้ายสุดท้ายแน่นอนสุดท้ายแน่นอน แน่นอนสุดท้ายครับผมไอ้ซื้อซื้อซื้อไม่ใช่ปั่นโอเคมาฮะพันห้าไม้นี่แหละไม้นี่แหละมันเคยจ่ายไม้เมื่อกี้มันไม่จ่ายไม้นี่มันต้องจ่าย เออ นึกว่าจะจ่ายทุกไม้ผมก็เลยเพิ่ม bet ขึ้นไปเพิ่ม bet ขึ้นไปแล้วไม่จ่ายเลยฮะ โอเค คูณแปดมาแล้วครับผม อืม bet ไหนมันจ่ายนะ bet นี้นะ bet bet นี้นี่ไงมันจ่ายโอเค สวยงามแล้วไหลต่อไหมแต่ตัวคูณมาครับผมคูณสิบโอเค ได้เรื่องฮะได้เรื่องฮะได้เรื่องฮะตอนนี้ขอแค่ค่า free game คืนนะเหลือหกรอบ โอเคว่าวไปแต่ตัวคูณไม่มาโอเคจ่ายมาแล้วครับผมตัวคูณมาด้วยครับผมคูณสิบสี่ไปแล้วฮะอืมพัดแถวสองไม่มีพัดแถวสองไม่มีแล้วตัวคูณมาเหลือสามรอบเหลือสามรอบโอ้โหแล้วตัวคูณมาอย่างเดียวฮะเหลือสองรอบสองรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้ายจ่ายมาเป็น เค สิบแถวแรกล่วงไหมสิบไม่ล่วงแต่ซูชิล่วงแล้วสิบมาไหมแถวแรกสิบมาไม่มาครับผมโอ้โห โอเค จะได้ค่า free game คืนหรือเปล่าโอ้โห เริ่มมันมันมันเริ่มรู้เรื่องแล้วฮะมันเริ่มรู้เรื่องแล้วครับผมโอเคถือว่าผมมีกำไรนะมีกำไรนะมา สองพัน มา สามพันห้าร้อย หรือเปล่าวะใช่มา สามพันห้าร้อย ออกไป ห้าพันห้าร้อย ก็ถือว่าไม่แย่ฮะมันดึงคืนแล้วรู้เลยมันดึงคืนละสองไม้ติดไม่ได้สักไม้ฮะไม่ได้กำไรเลยขาดทุนไปห้าร้อยขาดทุนไปพันกว่านะ โอเคครับผมถือว่า แรกๆถือว่าจ่ายดีนะ Lucky Neko โอเคคลิปนี้ก็พอเท่านี้แล้วกัน คลิปที่แล้วมาปั่นให้ดูก็ถือว่าโอเคนะรอบนี้มาซื้อฟรีเกมเราซื้อแบบสัก สองสาม ไม้ให้มันจ่ายแล้วเราเพ่นเลยนะอันนี้ผมแบบฝืนไงฝืนแบบอยากได้อีกสัก สองสาม ไม้ผมเล่นไปเมื่อกี้สี่ไม้เลยนะโอเคครับผมถือว่าได้เรื่องนะ Lucky Neko สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีนะครับผมเจอกันคลิปหน้าฮะ bye bye ทุกคน see you.